สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็ตามต่อนะคะ เลขเด่นล่าง 3 ตัวนะคะ เดินที่หลักหน่วย สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรนี้นะคะมีคลิปย้อนหลังเป็นคลิปสั้นนะคะ สูตรนี้นะคะสถิติย้อนหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออกนะคะ 79 นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่ 1 ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่ 2 ใช้หลัก10คูณ2นะคะ เลขเด่นงวดนี้นะคะได้ 9 0 1 นะคะ เข้าที่ 9 หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ 7 8 9 นะคะ เข้าที่ 8 หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ งวดถัดมาเลขเด่นที่ได้คือ 8 9 0 เข้าที่ 0 นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ เลขเด่นที่ได้คือ 8 9 0 นะคะ เข้าที่ 9 หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ เลขเด่นที่ได้คือ 7 8 9 นะคะ เข้าที่ 7 หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ เลขเด่นที่ได้คือ 901 นะคะ เข้าที่ 0 หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ เลขเด่นที่ได้คือ 012 นะคะ เข้าที่ 2 นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะเลขเด่นที่ได้คือ0 1 2นะคะ เข้าที่1หลักหน่วย งวดวันที่1นะคะเดือน7นะครับ ใช้หลักแสนนะคะ5 5นะคะบวกหลักหมื่น บวก หลักสิบนะคะหน้าครั้งที่2นะคะ คูณด้วย2ได้2นะคะ5บวก1บวก2นะคะ ได้8นะคะ9 0เลขเด่นนะคะที่ได้นะคะ คือ8 9นะคะ0เด่น8 9 0นะคะสูตรนี้นะคะ เดินที่หลักหน่วยนะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะสูตรที่2เป็นเด่นล่าง3ตัวนะคะเป็นสูตรเก่า เดินที่10หน่วยนะคะสูตรนี้ไม่ปักหลัก สถิตินะคะย้อนหลังนะคะเริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออก90เลขเด่นที่ได้นะคะ8 9 0นะคะ เลขเด่นมา2ตัวนะคะ9แล้วก็0งวดถัดมานะคะเลขเด่น6 7 8นะคะ เข้าที่7หลัก10เลขเด่นนะคะงวดต่อมา0 1 2นะคะ เข้าที่1เลขเด่นนะคะ0 1 2 เข้าที่0หลักหน่วยนะคะ เลขเด่นนะคะ3 4 5เข้าที่4หลัก10นะคะ เลขเด่น3 4 5นะคะเข้าที่3หลัก10สูตรนี้นะคะเดินดีที่หลัก10เนาะมีหลุดไปหลักหน่วยนะคะ1งวด วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรนี้นะคะใช้รางวัลที่1รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่1รางวัลเลขหน้า หมุนครั้งที่2นะคะ รางวัลที่1นะคะ ใช้หลักแสน รางวัลเลขหน้านะคะหมุนครั้งที่1ใช้หลักร้อย รางวัลเลขหน้านะคะหมุนครั้งที่2ใช้หลักร้อยนะคะแล้วก็ หลักหน่วยนะคะ5นะคะหลักแสนบวก4นะคะหลักร้อยบวก0บวกตามด้วย6นะคะ หลักหน่วย5นะคะบวก4ได้9นะคะบวก0ได้9บวก6นะคะได้15นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ5 5บวก1นะคะได้6 6บวก1นะคะ ได้7สูตรนี้นะคะสูตรที่2เลขเด่นที่ได้คือ5 6 7นะคะ สูตรที่2นะคะเลขเด่นที่ได้คือ5 6 7ส่วนสูตรที่1นะคะ เป็นหลักหน่วยนะคะ ได้8 9 0 อันนี้แอดนำทั้งสองสูตรนะคะมาเทียบให้ดูนะคะ สูตรที่1นะคะ เดินที่หลักหน่วยนะคะ สถิติ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 79 ส่วนสูตรที่2นะคะ เดินตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 90 นะคะ ตั้งแต่งวดนี้เนาะ คู่นะคะ งวดนี้ แล้วก็คู่ถัดมานะคะ ถัดมาก็คู่ แล้วก็งวดนี้นะคะ ชนที่0ส่วนงวดถัดมานะคะ ก็คู่นะคะ งวดถัดมานะคะก็ คู่ ส่วนงวดนี้นะคะ เลขเด่นสูตรแรกเดินที่หลักหน่วยนะคะ ได้ 8 9 0 ส่วนสูตรนี้นะคะ ก็เดินที่ 10 หน่วยนะคะ ส่วนมากจะเดินที่หลัก 10 นะคะ สูตรที่2ได้ 5 6 7 นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ